สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกันเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ กับ Wongsakorn viper frog นะผมแน่นอนนะผมช่องนี้ครับผมเกี่ยวกับกบกับงูนะผม วันนี้ฮะเราจะมารีวิวงูปล้องทองกันนะผมซึ่งเป็นงูที่ผมจะมารีวิวในสัปดาห์นี้ครับผม ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับผมสำหรับงูนะผมเพราะว่าผมมีงูแค่นี้จริง ๆ นะครับผม <laughs> นะครับผมผมมีงูแค่แค่นี้จริง ๆ นะ โอเคครับผมเราก็จะไปดูงูปล้องทองกันเลยครับผมว่าหน้าตาน้องเป็นเยี่ยงไรนะครับผมมา ผมจะรีวิวอันนี้ผมอยู่ในห้องนั่งเล่นนะ มันอาจจะมีเสียงมีอะไรนิดนึงนะ ผมต้องขออภัยด้วย นะฮะ มา อืม อันนี้เป็นน้องงูปล้องทองของผมนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับผม อันนี้เป็นน้องงูของผมเนาะเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูใกล้ๆกันนะผม น้องเขาไม่ดุหรอกครับผมแต่น้องเขา ค่อนข้างที่จะขี้ตื่นนะฮะผม ปุ๊บ ที่ผมมือสั่นเพราะว่าตัวเขาเล็กครับผมผมก็เลย จับเบาๆเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเล็กมากเลย เป็นลูกงูปล้องทองนั่นแหละนะผม ผมบอก ตรงๆว่าเป็นลูกงูปล้องทองเนาะ นี่ครับผม นี่ลูกลูกงูปล้องทองเดี๋ยวมันไปปิดพัดลมก่อนนะแป๊บนึง โอเค เขาค่อนข้างที่จะตื่นเนาะ นี่นี่เป็นลูกงูปล้องทอง ครับงูปล้องทองนะเป็นงูที่ถูกพบได้เฉพาะทางภาคใต้เนาะก็ เขาจะถูกพบแบบคือทั่วทั่วทุกจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้อย่างเดียวเนาะ คือแบบว่า คือเป็นงูแบบเฉพาะภาคจริงๆนะเออผมชอบเรียกว่าเฉพาะภาค ที่ผมมือสั่นเพราะว่าเขาตัวเล็กนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คือเขาบอบบางนิดนึงครับผมตัวแค่นี้เนาะ นะผมแต่ก็ตัวก็ถือว่ายังสามารถเล่นได้ครับผมแต่ผมยังไม่เล่นเนาะผมจะรอเขาโตกว่านี้สักนิดนึงครับผม ค่อยเล่นนะผม ครับงูปล้องทองเนี่ยคือเขาจะอยู่แบบ แบบแนวแนวชายเลนอ่ะคือชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ mangrove cat snake ครับผม ชื่อวิทยาศาสตร์ Boiga dendropenta สักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้เนาะเพราะชื่อมันอ่านค่อนข้างที่จะยากนะผม แล้วก็เป็นงูที่อยู่ แบบอยู่หลายป่ามากคือตั้งแต่ป่าชายเลน นะครับผมป่าดิบชื้นนะผมคือเขาอยู่แบบ เรียกง่ายว่าถ้าเป็นภาคใต้คือเขาเป็นงูสามัญประจำภาคใต้เลย นะครับผมเป็นงูสามัญเลยเนาะ แล้วเขาเป็นงูที่แบบว่า นั่นแหละ คือตัวยาวสองเมตรกว่านะผมแล้วก็เห็นสีสันไหมเออคล้ายงูสามเหลี่ยมไหมล่ะ มันคล้ายกันนะผมแต่ว่าผมจะบอกว่ามัน มีจุดแตกต่างค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะผมสำหรับ งูสามเหลี่ยมกับงูปล้องทองเนี่ยคืองูปล้องทองคืออ่ะสังเกตเห็นง่ายๆเอาทำกล้องกูดูกล้องกูดูดีอยู่ดีๆนี่เป็นงี้เลยเหรอ คือขีดคือมันจะเป็นขีดเล็กๆนะถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็คือขีดมันจะแบบ ขีดใหญ่ๆแล้วปล้องทองเนี่ยเป็นงูที่ สันเนี่ยตอนเล็กๆก็คือสันมันจะแหลมชัดเจนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นงูสามเหลี่ยม เนี่ยมันจะสันคือมันจะแหลมตั้งแต่เล็กยันโตเนาะแต่ถ้าเป็นงูปล้องทองเนี่ย คือถ้าโตเต็มที่เนี่ยคือสันเขาจะไม่แหลมแล้วคือสันเขาจะแบบ คือออกแนวกลมๆอ่ะเออว่าง่ายออกแนวกลมๆนะ แล้วก็หางเนี่ยของงูปล้องทองเนี่ยหางเขาจะค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าแหลมเนาะถ้าเป็นสามเหลี่ยมมันจะทู่แล้วก็สามเหลี่ยมมันจะสั้นด้วย ไม่เหมือนปล้องทองปล้องทองหางมันจะแหลมใจเย็นลูกแป๊บนึงนะมันมันมันระแวง เขากำลังหาที่เกาะเนาะ โอเคอยู่อย่างนี้ดีกว่า แล้วงูปล้องทองครับผมคือตอนเล็กๆเนี่ยคือหางเขาจะสีแดงเนาะที่หางเขาแดงเพราะว่านั่นคือ มันเป็นการหลอกศัตรูเนาะว่าเอ้ยหางฉันฉันมีพิษนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาก็มีแหละแต่เขาเป็นงูพิษอ่อนนะผม พิษอ่อนแต่ไม่ถึงชีวิตแต่ก็แค่ปวดบวมเนาะ งูงูปล้องทองเนี่ยครับผมเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดละในบรรดางูในกลุ่มบอยกานะครับผมซึ่ง ใหญ่ขนาดไหนอะหรอก็ผมขอตีเป็นน้ำหนักดีกว่าผมไม่บอกว่าว่ามันใหญ่ขนาดไหนผมให้ทายเอาเองว่ามันใหญ่ขนาดไหน นะผม ขนาดก็คือน้ำหนักของเขาอะหนักที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมา สองจุดห้า กิโลก็ถือว่าหนักนะ แล้วก็เขาก็ถ้ายาวที่สุดในไทยก็ประมาณ สองจุดห้า เมตรกว่าแต่ ของฝรั่งเนี่ยที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยเขาบอกว่ามีความยาวถึงสามเมตรแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเพราะผมแต่ผมได้ยินว่ามันยาวถึงสามเมตรอะเออ นะผมไอตัวนี้ก็ห้าสิบเซนได้ไหมเออน่าจะได้ นะผมเพราะตัวนี้ก็ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นตัวเล็กๆเนาะ โดยงูปล้องทองคือเขาเป็นงูที่ ออกหากินในช่วงกลางคืนนะผมโดยอาหารของเขาเนี่ยคือเขาจะกินได้หลายอย่างเนาะคือเป็นงูที่เลี้ยงง่ายกินง่ายมากนะผม คือเขาสามารถกินพวก จิ้งจกหนูนกกบเขียดปลาไข่งูด้วยกันถามว่างูอะไรที่มันกินได้บ้างล่ะก็ งูสิงงูเขียวหางไหม้งูเห่างูจงอางตัวเล็กๆหรือจะเป็นพวกปล้องทองด้วยกันเองแต่อาจจะต้องตัวเล็กกว่านิดนึงเนาะเพราะว่า งูปล้องทองก็เป็นงูที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวมากนะผม ก้าวร้าวมากก็คือคือเขาจะตั้งท่าคือเขาจะแบบทำเหมือนคล้ายๆทางมะพร้าวอะหรือตัว หรืองูเห่าม้าเนี่ยก็คือเขาจะแบบโคดคอ แบบหลายๆชั้นหนาๆแล้วเขาก็จะฉกแบบสปริงสปริงเงี้ยคือเขาดุมาก นะผมคือเขาดุมากมันก็แล้วแต่ตัวด้วยแหละบางตัวเขาอาจจะไม่ดุ จะไปไหนลูกโชว์กล้องหน่อยลูกนะนี่ มันก็แล้วแต่บางตัวด้วยบางตัวอาจจะดุบางตัวอาจจะไม่ดุอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ตัวด้วยนะที่เรา เคยเลี้ยงเลี้ยงกันอะอะไรเงี้ยนะผม นะผมแล้วงูปล้องทองเป็นงูที่แบบ เอ่อมีปัญหาเรื่องการกินเนาะก็ซึ่งถ้าเกิดใครเลี้ยงเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บนึง คือเขาก็จะรู้ดีว่า ปล้องทองเนี่ยมันกินยากครับผม ไอตัวนี้ก็กินยากเหมือนกันนะประมาณสามอาทิตย์กว่านะผมกว่าจะกินเนาะ ซึ่งอาหารที่ผมให้แรกๆเนี่ยตอนแรกๆอ่ะคือผมไม่ได้ถามเจ้าของเขาหรอกว่าเขาให้อะไร นะผมแต่เขาบอกว่าเขาให้พวกปลาพวกกบผมเพิ่งมารู้อีกทีคือเขาให้ปลาพวกกบแต่ตอนนั้นมันกินจิ้งจกไปแล้วนะผมซึ่งก็ นั่นแหละก็ ก็ก่อนจะเลี้ยงอะไรก็ ศึกษาก่อนเนาะอะไรเงี้ยผมอาหารก็อย่างที่บอกนะ พวกปลาหนูกบเขียดจิ้งจก นกหนูกิ้งก่าและตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคือเขากินแมลงนะ เออใครไม่รู้ว่างูกินแมลงก็ไอตัวเนี้ยกินแมลงได้นะครับผม แต่แต่ก็แล้วแต่งูที่เราเจอด้วยบางตัวอาจจะกินพวก จิ้งจกอย่างเดียวบางตัวอาจจะกินแค่หนูบางตัวอาจจะกินแค่งูหรือบางตัวอาจจะกิน แค่อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผม สำหรับงูปล้องทองเนี่ยก็เป็นงูที่ อ่า เป็นงู ที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุดละในกลุ่มบอยกาเนาะเพราะว่าเขาสีค่อนข้างที่จะ สวยงามแล้วก็ตัวใหญ่แบบมันจับได้แบบเต็มไม้เต็มมือ อะไรอย่างนี้นะผม แล้วงูปล้องทองนะผมเขาเป็นงูที่ต้องการความชื้นนะอ่าใครที่ยังไม่รู้ว่างูปล้องทองเนี่ยต้องการความชื้นคือปกติบอยก้าหลายๆชนิดเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาไม่ได้ต้องการความชื้นนะคือเขาต้องการแบบ กึ่งชื้นกึ่งแห้งอะไรเงี้ยแต่ปล้องทองต้องการชื้นนะผมไม่เช่นนั้น ปล้องทองเขาอาจจะ เกิดโรคผิวหนังแห้งได้นะผมซึ่งผิวหนังแห้งของปล้องทองเนี่ยคือ ลอกคราบนะผมคือลอกคราบไม่ผ่านนั่นแหละนะผม ถ้ารองพื้นนะผมแนะนำนะ ถ้าไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยผมแนะนำอย่าเพิ่งรองพื้นด้วยอะไรเลยผมแนะนำ รองพื้นด้วยน้ำ ไม่ไม่ไม่สิเทน้ำอ่ะลงไป แล้วก็เอาตัวงูเนี่ยลงไปเลยเพราะว่างูเล็กๆอย่างเงี้ย คือเขาต้องการน้ำ คือเขาต้องการน้ำครับผม ที่ต้องการน้ำเพราะว่าน้ำมันปลอดภัยแล้วก็ แล้วก็แบบว่าลูกงูส่วนใหญ่เขาชอบลงน้ำเนาะอะไรเงี้ยผมแล้วก็มีกิ่งไม้ให้เขาเกาะนะผม คือแน่นอนอยู่แล้วลงน้ำอย่างเงี้ยจะกินอะไรครับกินปลาแน่นอนนะครับผม แล้วงูป้อง แล้วงูปล้องทองตัวเล็กๆเนี่ยก็ ถามว่าเล็กอย่างเงี้ยมันกินอะไรได้บ้างก็กินหนูเล็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วมันก็แล้วแต่งูด้วยแหละนะผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ก็อย่างไอตัวเนี้ยไอตัวนี้กินอะไรได้บ้างกินหนูกินจิ้งจกอย่างนี้ได้ไอตัวนี้ แต่ปลาอะไรเงี้ยไม่เคยให้กินนะ แต่มันกินได้หลายอย่างไอตัวเนี้ยตัวนี้มันค่อนข้างกินเก่งแล้วก็ นิสัยเชื่องด้วย นิสัยค่อนข้างที่จะดีเนาะนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับงูคอนเนี่ยไอตัวเนี้ยนิสัยดีกว่าอีกอะเออ แป๊บนึงนะมันจะเกาะผมมากเลยไปละ นะครับผม ถ้าใครจะเลี้ยงงูปล้องทองเนี่ยก็ ถ้าผมแนะนำนะผมไม่แนะนำให้เลี้ยงแห้งนะผมหรือแนะนำให้เลี้ยง แบบรองพื้นด้วยขี้เลื่อยหรือหนังสือพิมพ์เนี่ยผมไม่แนะนำเลยครับผมเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดถ้วยน้ำไม่ใหญ่หรือว่า หรือเอ่อไม่มีความชื้นไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละครับผมผมไม่แนะนำแต่ผมแนะนำแต่ถ้าเกิดมีถ้วยน้ำที่ใหญ่พอแล้วก็ ไอ้วัสดุนั้นๆเนี่ยมันเก็บความชื้นได้อันนั้นคือสามารถเลี้ยงได้ครับผม และควรและการเจาะรูเนี่ยผมแนะนำนะ ควรจะเจาะให้มากนะผมอย่าน้อยนะผม คืออ่ะให้เห็นอีกทีนี่ประมาณนี้ คือเจาะอย่าน้อยนะคือให้มันมากๆจะดีที่สุด นะผมถึงไอ้พวกนี้จะหายใจน้อยก็ตามแต่พวกนี้อย่างน้อยก็ควรได้รับ อากาศที่มากนะเห็นไหมเขาเลื้อยลง บ้านของเขาไปแล้วคือเขาคิดถึงบ้านเขาเนาะ ไม่ผมอันนั้นมันพื้นที่ของเขา นี่เขาเลื้อยลงไปแล้วนะผม ลงไปวันนี้ผมจะ มาให้ดูว่าผมจัดที่เลี้ยงยังไงแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้เป็น ที่ที่ผมแบบ อันนี้ผมจะย้ายบ้านให้เขาละคือเขาอยู่ในนี้มันแคบเกินไปนะผมก็จะย้ายเนาะ ก็โอเคมาดูกัน ครับนี่ก็คือที่เลี้ยงใหม่ของงูปล้องทองของผมนะตอน ตอนนี้ผมก็จัดให้เขาเรียบร้อยแล้วครับผมคือ ก็อย่างที่เห็นมีกิ่งไม้แล้วก็มีน้ำ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกว่าปล้องทองตอนเล็กๆเนี่ยคือเขาต้องการน้ำมากกว่าอะไรเลยนะผมเพราะว่า น้ำเนี่ยคือปล้องทองตอนเล็กๆอ่ะมันร่วงง่ายนะผม มันร่วงง่ายยังไงก็อย่างที่ผมบอกก็คือ นั่นแหละคือเขาทนร้อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ เขาต้องการกิ่งไม้ใช่ไหมนี่ผมก็มีกิ่งไม้ให้เขากิ่งไม้ก็ผมไม่ได้จัดให้มันรกมากนะเพราะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะผมแต่ผมแต่ยิ่งรกยิ่งดีอยู่แล้วนะผม แล้วก็ผมใส่น้ำนะนี่ใครไม่เห็นน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมนี่ดูนี่นี่น้ำ มีกิ่งไม้เขา สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า ผมนี่เหนื่อยนะผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเพลียนิดนึงนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปนะก็สำหรับนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการเอาปล้องทองเข้าไป ในบ้านของใหม่ในบ้านหลังใหม่นะครับผม นี่ปิดท้ายด้วยการเอาปล้องทองเข้าไปเนาะ ฟึบนี่น้องปล้องทองอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น้องเขาหลบอยู่เนาะ ฟึบ ผมจะย้ายกิ่งไม้ออกมาให้หมด อุ้ยตก ไปกระทบน้องตัวงูมันจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ งูพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะเครียดง่ายนะ ตอนที่ผมเคยเลี้ยงและเคยศึกษามาเนี่ยพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายมากไม่เลี้ยงยากมาก เลี้ยงยากแต่ถ้าเกิดเข้าใจหลักการก็ นั่นแหละครับผมสบาย สบายเลยนะผม สบายเลยผมว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจหลักการผมว่า น่าจะง่ายกว่าคอนอีกนะเพราะว่าคอนมัน คอนมันยังไอ้นี่กว่าเลย เวลามันเครียดมันอะไรเงี้ยมันยังกินยากกว่าเลย นะ สำหรับผมผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าคอนนะถึงผมจะไม่เคยเลี้ยงคอนมาก็ตามอะ แต่ผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าจะทำไมอะ นี่นะผม นี่น้องปองทอง อ่ะลงไป ฟึบอืม เรียบร้อยนะครับน้องอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนี่ นี่น้องเขาอยู่ในนี้แล้วไม่รู้จะกินอาหารหรือเปล่านะถ้าถ้าเกิดมันยังไม่กินก็เอามาไว้ในนี้เหมือนเดิมนะ <laughs> โอเค ปิดด้วยการปิด กล่อง แค่นี้แหละ